สนุนความรู้ EP นี้ไปกับเราค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับมะเร็งระยะแพร่กระจายว่าคืออะไรและวิธีการรับมือเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อมีการตรวจพบนะคะ ซึ่งในบางกรณีเนี่ยก็มีเหมือนกันที่ตรวจพบครั้งแรกเลยว่าเป็นระยะแพร่กระจายเลย ดังนั้นควรจะทำอย่างไรดี แล้วก็มีวิธีการรักษาไหม รวมถึงทางเลือกในการรักษามะเร็งเต้านมระยะแพร่กระจายเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ ตลอดถึงแนวทางในการดูแลตัวเองเพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยจะทำอย่างไรได้บ้างที่ให้เราสามารถรับมือกับโรคได้นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเรามีแขกนะคะรับเชิญที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องนี้กันนะคะ ก็จะเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเต้านมนะคะ ท่านแรกก็คือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ Pornchai O เจริญรัตน์นะคะ ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์เต้านมโรงพยาบาลเมดพาร์ทแล้วก็เป็นศัลยแพทย์เต้านมโรงพยาบาลเจ้าพระยาค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะที่เราจะคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือพี่ออยนะคะไอรีนไตรสารศรีผู้ก่อตั้ง Art for Cancer ของเรานั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยพี่ออยก็มาในตัวแทนของผู้ป่วยมะเร็งระยะเต้า ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะที่4นะคะที่มีมะเร็งแพร่กระจายไปยัง ตับปอดกระดูกแล้วก็ล่าสุดที่สมองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะได้มาฟังการแชร์ประสบการณ์ของพี่ออยกันในเรื่องของ ความรู้ที่เป็นในเรื่องของด้านการรักษาแล้วก็วิธีการรับมือกับโรคมะเร็งกันนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านขึ้นพาเนลพูดคุยได้เลยค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีท่านอาจารย์พรชัยแล้วก็พี่ออยค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
อยากให้ทั้งสองท่านนะคะ แนะนำตัวแล้วก็กล่าวทักทายผู้ชมสักเล็กน้อย เดี๋ยวขอเรียนเชิญจากอาจารย์พรชัยก่อนเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผม Pornchai นะครับโอเจริญรัตน์ก็ เป็นศัลยแพทย์ ทางด้านมะเร็งเต้านมนะครับก็ มีประสบการณ์ที่ ได้มีโอกาสดูแลผู้ป่วยมะเร็งเต้านมมา นานพอสมควรก็คิดว่าคงจะมาแชร์ความรู้กับพวกเราในวันนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
คุณค่ะ
ค่ะ
ทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยคิวแน่นมากๆเลยวันนี้ก็ถือเป็นเกียรติของ Art for Cancer มากเลยนะคะ ที่อาจารย์ตอบรับแล้วก็สละเวลามาร่วมให้ความรู้กับเราค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขอเชิญพี่ออยทักทายผู้ชมหน่อยค่ะพี่ออย
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่วันนี้มารอติดตามรับฟังความรู้ดีๆจากคุณหมอพรชัยแล้วก็มาเขาเรียกว่า มาฟังประสบการณ์ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเป็นมะเร็งเต้านมนะคะก็เป็นมา11ปีนี้ก็คือต้องบอกว่าเจอทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านคุณหมอแล้วก็คนไข้เนาะซึ่งออยก็จะเป็นตัวแทนของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะแพร่กระจายที่อาจจะเป็นมุมมองใหม่ความหวังใหม่ให้กับเพื่อนๆผู้ป่วยที่อาจจะกำลัง ท้อแท้สิ้นหวังหรือว่าอาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะเราเป็นมะเร็งเต้านมแล้วแล้วก็หลายๆคนพอเป็นแล้วก็กลัวเนาะนี้ถ้าแพร่กระจายไปหลายจุดเนี่ยเราจะมีโอกาสมีความหวังแล้วก็รับมือกับมันยังไงวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราให้พี่ออยไปพักก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวพี่ออยจะ ได้มาแชร์ประสบการณ์ในช่วงท้ายนะคะ วันนี้ก็เราก็จะเริ่มเข้าประเด็นที่จะพูดคุยกันเลยนะคะ ก็จะขอเริ่มสอบถามอาจารย์ก่อนเลยค่ะว่ามะเร็งเต้านมนั้นนะคะ อาจารย์มีกี่ระยะ แล้วก็ระยะไหนบ้างที่จะมีความเสี่ยงในการเข้าสู่ระยะแพร่กระจายค่ะ
ครับก็ขอบคุณคุณต่ายนะครับก็ขออนุญาตนำเข้าสู่ หัวข้อที่จะ บรรยายวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อแรกก็
ค่ะ
เพื่อตอบคำถามเกี่ยวกับระยะของมะเร็งเต้านมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหัวข้อต่อๆไปคงว่ากันต่อไปนะครับเอาเรื่องของระยะก่อนนะครับ มะเร็งเต้านมเนี่ยเราแบ่งออกได้เป็น5ระยะนะครับ ระยะต้นๆเลยเราเรียกระยะ0ถึงระยะ1นะครับ ซึ่ง เป็นระยะที่ยังไม่มีการลุกลามแพร่กระจายออกไปอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นระยะ0เนี่ยจะอยู่แค่เฉพาะในบริเวณของเต้านมนะครับส่วนระยะที่2เนี่ยขนาดก้อนก็คือจะเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีระยะที่2ที่มีการกระจายเริ่มมีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองนะครับระยะที่3ก็จะเป็นมากขึ้นก้อนใหญ่มากขึ้นบางรายก็แตกเป็นแผลออกมานะครับแล้วก็มีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองจำนวนหลายๆต่อมนะครับส่วนระยะที่4ก็คือระยะที่มีการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะ ให้ดูในสไลด์นี้นิดนึงนะครับอันนี้เป็นสถิติของประเทศไทยนะครับมะเร็งเต้านมในบ้านเราเนี่ยเห็นได้ว่า ในช่วงเวลา 20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมะเร็งเต้านมค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้เป็น จำนวนต่อประชากรสุภาพสตรี 100,000 คนนะครับก็จากตัวเลขหลัก10ก็ขึ้นไป30ปัจจุบันน่าจะอยู่ประมาณ40นะครับต่อ1ต่อแสนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในสุภาพสตรีแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งในมะเร็งทั่วของประเทศไทยนะครับนอกจากเจอเยอะแล้วเนี่ยก็ยังทำให้เสียชีวิตมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งก็ ล้อไปตามกันกับ จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถ้าจำแนกตามระยะของโรคที่เป็นเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่า จากข้อมูลเนี่ยผู้ป่วยบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ ไม่ระยะที่2ก็ระยะที่3นะครับก็คือก้อน ใหญ่เกิน2เซนคลำได้นะครับถึงจะมาพบแพทย์บางรายก็ รอจน ก้อนใหญ่มากๆเกือบเป็นแผลแตกออกมาแล้วเกือบจะกระจายไป อวัยวะอื่นแล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยรวมๆกันก็ประมาณ 60-70% ของผู้ป่วยทั้งหมดแล้วนะครับก็ยังเป็นที่น่าเสียดายว่าเราเจอคนไข้ระยะที่1เนี่ยยังถือว่าค่อนข้างน้อย ยิ่งถ้าเป็นระยะที่0เนี่ยเรียกว่าปัจจุบันก็ยังเจอไม่ถึง 5% นะครับซึ่งถ้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะครับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม effective มีประสิทธิภาพดีเนี่ยเขาจะเจอผู้ป่วย 70-80% เนี่ยจะอยู่ระยะ0กับระยะที่1นะครับก็จะตรงข้ามกับบ้านเราเลย เห็นตรงนี้จะเห็นได้ว่า ตอนเราเจอปุ๊บเนี่ยก็ยังมีคนไข้ที่มาถึงระยะที่4เลยก็มีนะครับประมาณ 10-15% ซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ นี้ถ้าเอาตัวเลขที่ผมลองรวบรวมไว้เพื่อดูเป็นไอเดียนิดนึงนะครับ คนไข้ทั้งหมดประมาณ 3,400 กว่ารายนะครับอายุเฉลี่ยที่เจอมะเร็งเต้านมนะครับ อุบัติการณ์มากที่สุดที่อายุประมาณ 51 ปีนะครับแต่ก็เจอได้ตั้งแต่คนอายุน้อยๆนะครับ24 ปีนะครับไปจนถึงคนสูงอายุมากๆก็ได้นะครับและก็อย่างที่ได้เรียนไว้ส่วนใหญ่ก็จะมาระยะ2ระยะ3ก็คือก้อนเกิน2เซนนะครับ ขนาดเฉลี่ยที่เราเจอก็คือ ประมาณ 2.6 เซนนะครับแล้วก็มักจะมีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองประมาณ 40-50% นะครับ เกือบทุกรายก็จะต้องเนื่องจากเป็นระยะ 2-3 นะครับก็จะต้องได้รับยาการรักษาเสริมนอกเหนือจากการผ่าตัดด้วยการให้ยาด้วยนะครับ นี้ถ้าไปดูว่า เป็นระยะที่ 1 2 3 พอได้ยินว่าเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยมีโอกาสรักษาหายไหมมีโอกาสรอดชีวิตที่10ปีมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะเห็นได้ว่าก็ไปตามระยะของโรค ถ้ายิ่งเราเจอเร็วเป็นระยะที่1นะครับโอกาสที่เราจะปราศจากโรคนะครับที่10ปีเนี่ยสูงเกิน 95% นะครับถ้าเป็นระยะ2ก็ลงมาเหลือ80ระยะ3ก็เหลือประมาณ 70% ฉะนั้นตรงนี้อยากจะฝากสไลด์นี้ไว้ว่าก็คือ แม้จะเป็นระยะที่3เนี่ยโอกาสที่ รักษาจนครบถ้วนแล้วก็มีชีวิตอยู่รอดจนถึง10ปีเนี่ยปราศจากโรคเนี่ยก็ยังสูงนะครับเกิน 70% นะครับ นั้นปัญหา แต่ปัญหาที่ว่าเรารักษาจนครบแล้วเนี่ยก็ยังมีคนไข้ประมาณ ที่10ปีนะครับถ้าเป็นระยะที่1เนี่ยก็ยังมีประมาณสัก 4% ที่กลับมาซ้ำเป็นซ้ำได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นระยะที่2โอกาสกลับเป็นซ้ำก็มากขึ้น ถ้าเป็นระยะที่3โอกาสกลับเป็นซ้ำก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นสาเหตุที่ ผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามให้การรักษาให้ดีที่สุดนะครับ นี้ก็ขอแถมในส่วนนี้นิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
มะเร็งเต้านมเนี่ยกระจายไปที่ไหนบ้างนะครับเวลาที่เราบอกว่าเป็นระยะแพร่กระจายนะครับเห็นได้ว่าในสไลด์เนี่ยมีแทบทุกอวัยวะเลยนะครับมะเร็งเต้านม คือพอกระจายเนี่ยผ่านเข้าทางเดินน้ำเหลืองผ่านต่อมน้ำเหลืองไปแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดนะครับนั้นก็ไปทุกที่ที่มีเส้นเลือดไปเลี้ยงนะครับแต่ถ้าบอกว่าเจอบ่อยๆที่สุดก็น่าจะอยู่ในสี่อันแรกนี้นะครับก็คือไปที่ปอดไปที่ตับไปที่กระดูกนะครับ
ค่ะ
จะมีอยู่ไม่มากนะครับที่ไปที่สมองนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไปแทบทุกอวัยวะนะครับไม่ว่าจะเป็นผิวหนัง ต่อมอะไรต่างๆในร่างกายช่องท้องทั้งหลายไปได้หมดนะครับ นั้นการกลับมาเป็นซ้ำหรือว่าการแพร่กระจายของมะเร็งเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยทุกท่านเนี่ยกลัวแล้วก็เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่บางคนอาจจะบอกมองว่าโอกาสที่จะหายเนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นศูนย์นะครับบางคนก็ ไม่อยากจะรักษาแล้วนะครับนี้วันนี้ก็หวังว่าการบรรยายวันนี้คงจะ ให้ความรู้ในแง่ที่ว่าแม้เราจะมีการกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยก็ยังมีแนวทางในการดูแลรักษานะครับ ตัวเลขคร่าวๆนะครับผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยมีโอกาสกลับเป็นซ้ำประมาณ1ใน5นะครับ 20% นะครับรวมทุกๆระยะนะครับ ซึ่งถ้ากลับเป็นซ้ำในระยะก่อน5ปีเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านมที่เป็นเริ่มต้นนะครับแต่ถ้ากลับมาเป็นซ้ำหลังจากรักษาไปแล้วเกิน5ปีอาจจะเป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นใหม่ก็ได้นะครับ โอเคครับก็
โอเคค่ะ
ในส่วนนี้ก็คงแค่นี้นะครับ
จะเห็นได้ว่านะคะจากสถิติที่อาจารย์ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะมะเร็งเต้านมนะคะก็ยังพบแล้วก็มีอัตราเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วก็คือว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะก็จริงๆเราก็ ดูสถิติแล้วก็น่าตกใจค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเกิดเราตรวจพบเจอเร็วในระยะต้นๆนะคะก็มีโอกาสหายค่อนข้างสูงเลยนะคะแต่อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าตัวโรคมะเร็งเนี่ยถ้าเป็นแล้วนั้นเนี่ยก็มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้เช่นกันแต่ผู้ฟังที่เปิดเข้ามาชมถึงตอนนี้นะคะอย่าเพิ่งตกใจหรือใจเสียไปนะคะในกรณีที่เป็นแล้วแล้วกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยก็มีวิธีการรักษาเช่นกันนะคะอยู่รอฟัง ไปจนจบก่อนนะคะเดี๋ยวท่านอาจารย์พรชัยจะไขข้อสงสัยให้เราฟังในวันนี้ค่ะลำดับถัดไปนะคะถึงเราเนี่ยจะรู้ในเรื่องของระยะของมะเร็งกันไปแล้วนะคะทีนี้เรามาฟังกันต่อค่ะว่าการแบ่งชนิดของมะเร็งเต้านมเนี่ยมีอะไรบ้างและการ อยู่ในระยะของการแพร่กระจายเนี่ยจะ